วันนี้เรามาทำเมนูไข่กระทะ ไม่มีกระทะเล็กค่ะ เลยใช้กระทะทำกับข้าวมาทำนะคะ ทานสองคน ทำทีเดียวเลย ไข่สี่ฟอง เริ่มด้วยการรวนหมู รวนกับน้ำสะอาดโดยไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย และพริกไทย ใส่น้ำมันงาเล็กน้อยเพื่อให้หอมๆค่ะ แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำเล็กน้อยเพื่อให้สีสันสวยงาม น่ากิน เสร็จแล้วเอาขึ้นพักไว้ เรามาทอดกุนเชียงด้วยน้ำกันค่ะ โดยไม่ต้องใส่น้ำมัน เทน้ำใส่กระทะแล้วเอากุนเชียงที่หั่นไว้ ลงไปทอด ทอดจนน้ำแห้งหมด จะมีน้ำมันจากกุนเชียงออกมา จะทำให้กุนเชียงนิ่ม และเป็นเงาสวยค่ะ เอาขึ้นพักไว้ กุนเชียงสีสวยน่าทานมาก รวนราวแฮมด้วยน้ำ เป็นแฮมเป็นแผ่นๆนะคะ แล้วก็เอามาหั่น ใช้น้ำ แล้วเราไม่ต้องปรุงรสอะไรเพราะว่า ราวแฮมมีรสเค็มๆอยู่แล้วค่ะ เสร็จแล้วเอาขึ้นพักไว้ เมนูนี้มีอะไรอยากใส่ก็ใส่เลยนะคะ ในตู้เย็นเปิดมา อยากทานอะไรก็จับมาใส่ใส่ได้ไม่ผิดค่ะ เครื่องปรุงพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ เอาเนยใส่กระทะ วนๆให้เนยละลาย ไข่จะได้ไม่ติดกระทะ เทไข่ใส่ไปสี่ฟองวันนี้ทานสองคนเลยใช้สี่ฟองค่ะ คนละสองฟอง ใช้ไฟอ่อนนะคะ ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง พอไข่ขาวขึ้นเป็นขาวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องปรุงกันค่ะ เราเอาเครื่องปรุงที่เราทำเอาไว้มาใส่นะคะ อันนี้ก็มีหมูสับ หมูสับปรุงรส กุนเชียงทอด ราวแฮมที่เรารวนเอาไว้ วันนี้ขอใส่หอยกระป๋องไปด้วยค่ะ หอยลายกระป๋อง เพิ่มไอโอดีนหน่อย ปิดฝาไว้ประมาณสามนาที เปิดมาเช็คดูว่าไหม้หรือเปล่าหรือว่าติดกระทะไหม ปิดฝาอบต่อ ชอบทานแบบไหนไข่สุกหรือไม่สุก จัดไปเลยค่ะ วันนี้อร่อยมากเลยค่ะ ทานกันสองคนหมดเกลี้ยงเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ